คนส่วนใหญ่เกิดมา สิบ ชาติ ยี่สิบ ชาติยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการ manifest เสกตัวเองใหม่ ทุกคนปีใหม่อยากเปลี่ยนแปลงไหมแล้วมีอะไรที่ว่าที่ว่าอยากจะเปลี่ยนมาหลายปีแล้วยังเปลี่ยนไม่ได้เลย คือตั้งใจจะเปลี่ยนแล้วก็มายังเปลี่ยนไม่ค่อยได้ บางทีเปลี่ยนแค่ความคิดนิดเดียว คุณได้มัน เปลี่ยนแค่ความคิดนิดเดียว มันติดอยู่แค่ความเชื่ออะไรของคุณบางอย่าง สิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นความเชื่อ มันเลยดื้อ มันก็เลยไม่เปลี่ยนสักที ยกตัวอย่าง บางคนเรื่องความรวย กี่ปีกี่ปีก็สภาพก็คล้ายๆเดิม บางทีก็ขาดบ้าง บางทีก็ได้ บางบางทีก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสภาพเศรษฐกิจของตัวเองเลย กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคุณสามารถมีได้ทันที แต่ก่อนโทนี่โรบินเขาพูดคำนี้ตั้งแต่ตอนผมแบบเพิ่งเริ่มศึกษาเรื่อง เอ็น แอล พี เรื่องพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันต้องนานและเหนื่อย คุณก็จะได้มัน จริงๆมันจะมีแต่ now ปัจจุบัน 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 ถ้าคุณหยุดที่ปัจจุบันคุณจะค้างงี้เลย เหมือนหนังอะเหมือน pause อะครั้งที่คุณสติมาคุณจะ pause ปัจจุบันแป๊บหนึ่งเว้ย เสร็จแล้วถามตัวเองคุณจะเอาอะไร คนส่วนใหญ่ไม่เคยถามตัวเองแบบนี้เลย ปัญหาของคนเนี่ยคือจริง ๆ แล้วเขาเปลี่ยนทุกวินาทีเป็นพันๆล้านครั้ง แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วแม่งคล้ายๆเดิม เลยมองไม่ออกว่ากูเปลี่ยน แต่ว่าจริง ๆ แล้วคุณอะไม่ใช่คนเดิมเลยวินาทีที่แล้วคนละคน เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดในคอร์สแล้วก็มีเทคนิคให้เพียบเลยคุณเกิดมาไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ ใครสนใจนะคอร์สชื่อว่าขยับภูเขา เป็นเรียนออนไลน์อย่างเดียวนะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บางคนคุ้มอ่ะแล้วผมอยากจะให้ทุกคนนะที่เรียนนะครับเรียนซ้ำๆเพราะว่าผมแบบเรียบเรียงใช้วิทยายุทธทั้งหลายแหละเพื่อเรียบเรียงเข้ามาให้คุณเข้าใจงั้นก็รีบลงทะเบียนนะครับ